รุณีสุขสวัสดิ์หรือคุณเปิ้ลขวัญใจของผมตลอดกาลนะ รู้ทันโลกออนไลน์บอกว่าจุดยืนของคุณเปิ้ลก็คือชาติศาสน์กษัตริย์ไม่ต้องการเห็นชาติสูญสิ้นสลายเราไม่ต้องการไปเป็นทาสของสหรัฐหรือประเทศอื่นๆคุณเปิ้ลไม่รู้เหรอเขาบอกว่าอันนี้มัน fake news ไม่มีหรอกอะไรใครจะเป็นพรรคซึ่งจะไปเป็นทาสสหรัฐไม่มี
เหมือนเวเนซุเอลาหรือ หรืออาร์เจนตินามีครั้งหนึ่งเคยเกิดเหตุกับประเทศเขาคือเรา เราเองเราเพราะว่าทุกคนต้องเดือดร้อนนะคะทุกคนต้องเดือดร้อนถ้าถ้าสบายแต่หัวนะคะสบายแต่หัวอย่างเดียวเลยแล้วข้างล่างเนี่ยคือเราเองเราเป็นคนจนมานะคะกว่าเราจะแบบว่าตอนนี้มายืนได้อยู่ข้างหน้าเราอะเขาไปแบ่งเหมือนเงาะเป็นคนละครึ่งใบอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นครอบครัวคนจนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะผ่านข้อเล็กและมีโอกาสเข้ามาในวงการบันเทิงเราเห็นถึงสองฟากแห่งความเหลื่อมล้ำที่มันที่มันเหลือเชื่อนะคะเหลือเชื่อ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าพูดถึงให้เจาะลงมาเรื่องการเมืองจริงๆคือมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวแบบนี้ที่เราเหลือเชื่อเนี่ยใช่ไหมคะเหลือเชื่อ
ค่ะ อ่าอ่า
มันมันน่าจะผ่านพ้นไอ้วิกฤตอะไรพวกนี้ไปได้สักทีนึงแต่ว่าแต่ว่าเราเองก็ยัง มันมีขั้นตอนนะนะคะมันมีมันมีวิธีการมันมีบันไดมันมีเรื่องของกฎหมายเรื่องของเอ่อความเป็นสมัยใหม่นะคะที่มันต้องมีพรรคผ่านสภาการการเมืองเราก็ว่ามันมันเป็นลำดับซึ่งมันเกินตัวเราเกินไป
ค่ะ สมสม
ก็คือพี่เปิ้ลก็คือสนับสนุนท่านพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ
สมสมัย
เรารักชาติค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเราเราไม่ต้องการให้ต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แทรกแซง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ก็คือ ยืนยันจุดยืนว่า
ต่างประเทศมาเอาคุณต่างประเทศเข้ามาไม่รู้ไม่รู้เลยเนี่ยลืมตาขึ้นมามันเป็นของใครกันแน่แบบเนี้ยแบบเนี้ย
ค่ะ ก็คือชัดเจนว่า ชัดเจนว่าอยู่ฝั่งลุงตู่คือไม่เอาก้าวไกลใช่ไหมคะ
พูดอย่างนี้ไม่ได้ละค่ะ
ค่ะ
พูดพูดอย่างนี้ไม่ได้ละค่ะเราเราเองเราเราเรายืนยันโดยส่วนตัวของเราเนี่ยค่ะว่าเราไม่ต้องการไปเป็นทาสของอเมริกา เราไม่ต้องการไปเป็นทาสของประเทศอะไรต่ออะไรที่แบบเราจะอยู่ยังไงอะตอนนี้แค่ทำงานก็ลำบากจะตายอยู่แล้วแล้วเราก็แบบเราเราก็อายุป่านนี้แล้วนะคะเราเราก็อยากจะทำงานเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกๆคนแล้วก็ช่วยกันเห็นอย่างเดียวกันแล้ววันหนึ่งปรากฏว่าเราทำงานไม่ได้เพราะว่าประเทศนี้ไม่ใช่ของเราแล้วอะไรเงี้ยเราเราก็รู้สึกเราก็รู้สึกเราอยากปลอดภัยอะเราอยากเราอยากโดยเฉพาะองค์องค์สถาบันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มันรวมถึงหลายๆอย่างซึ่งเราอาจจะเป็นคนเก่านะคะอาจจะเป็นคนเก่าซึ่งซึ่งเราก็เติบโตมากับความสามัคคี แล้วก็ถ้าเราไม่มีแตกแยกเมื่อไหร่เราก็มีองค์พระมหากษัตริย์มาออนชอนเรา ท่านเป็นที่รวมใจของเรานะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของในเรื่องของ สถาบันเราค่อนข้างจะรู้สึกว่า เรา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 อยากเชิดชูและอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้สถาบันค้ำจุนประเทศอยู่นะคะโดยหลักการชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ยังคงเชื่อว่าตรงนี้ทำให้เราอยู่ได้แต่ปัจจุบันนี้พี่มีความรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าทุกคนที่เป็นรัฐชาติเราก็มีใครบ้างชาติก็มีทหารมีตำรวจใช่ไหมคะแต่เราก็เอ่อเราถูกทำให้ ให้สั่นคลอนอ่ะมาย่อยๆศาสนาก็มีทั้งเอ่อพระที่ไม่ดีจริงที่ทำผิดวินัยและและก็มีทั้งกองทัพพระปลอมนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีหลายอย่างแล้วก็ใครคุมสื่อล่ะตอนนี้ใครคุมสื่อถามทุกท่านนะคะ ถามทุกท่านใครคุมสื่อ แล้วประชาชนไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรที่ที่ที่อยากจะรู้จริงๆหาที่ฟังยากนะ ก็เลย
อนาคตคุณเปิ้ลจะ
หาหาที่ฟังจริงๆยาก
สมัยสมัยหน้าลง
ไม่ทำงาน
สมัยหน้าเล็งเล็ง
ไม่ค่ะไม่เราไม่ได้มีเราเราเราไม่ได้มีความเอ่อไม่งั้นก็คงเข้ามานานแล้วล่ะค่ะตั้งแต่สมัยแบบว่ายังมีเรี่ยวแรงดีอยู่นะคะตอนนี้เราก็อายุแหม
อ๋อ อ๋อ
นับกันซะแล้ว สามสิบ
วงการบันเทิงที่สนับสนุนอีกฝั่งหนึ่งอะครับ
วงการบันเทิงต้องถามว่าใครของใคร
ก็ในในคนในแวดวงวงการบันเทิงอะ
ของใครล่ะของใครบ้างวงการบันเทิงยกชื่อมาเลยเอาอย่าเลยอย่าไปก้าวก่ายเขา
ครับครับ
มันก็จะมีเรื่องของค่ายใช่ไหมคะแล้วค่ายที่รวมกันรวมกันรวมกันเป็นมหาชนอ่ะใครเป็นใครอะไรยังไงอ่ะทุกคนรู้กันดีหมดแหละทุกคนทำสื่อกันทุกคนรู้กันหมด
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นจะมารวมว่านักแสดงทุกคนหรือดารารุ่นใหม่แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้รู้อะไร
ครับ
เขาจะรู้แต่ในสิ่งที่เจ้านายเขาหรือหัวหน้าเขาหรือคนที่เป็นสังกัดเขาให้ข้อมูลกับเขานะคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำตาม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 กันไปนะคะเราอิสระ เราไม่มีสังกัดเพราะว่าเราสังกัดมันจะมีแค่ตอนช่วงจังหวะอายุอายุหนึ่งที่ให้ให้เซ็นสัญญากันแล้วก็มีประโยชน์ต่อกันใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันมันมากกว่านั้นคุณเป็นเด็กของใครทำอะไรแล้วถ้าคุณเป็นพวกฉันคุณจะมีกิจการคุณจะใหญ่โตคุณจะมีบ้านห้าสิบล้านคุณจะมีบ้านร้อยล้านอันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะว่าเราเห็นมาหมู่บ้านเนี่ยอยู่แถวเนี่ยซอยสามัคคีไปดูเถอะไอ้คนที่พูดเก่งๆไอ้คนที่แบบว่าเอ่อ เผาเผากันเนี่ยเผาเผากันเนี่ย อยู่ที่นั่นบ้านเป็นร้อยล้านค่ะทำไมก็ทำได้อ่ะทำไมก็ถึงมีเพราะเพราะเขาจะบอกต่อๆกันมาว่าถ้าคุณถ้าคุณเอ่ออยากมี อะไรต่ออะไรขึ้นมาเนี่ยเอ้ย ก็ยังเคยมีคนพูดว่าประเทศไทยใช้ใช้เงินนิดเดียว ซื้อได้แล้ว คุณไม่โมโหเหรอคุณเป็นสื่อคุณไม่คิดถึงว่าเราเราเดือดร้อนกันเหรอคือพี่พี่เองพี่พี่มาด้วยใจด้วยใจที่ หาพี่ก็หาในสิ่งที่เราจะอยู่ต่อไปยังไง เราเป็นห่วงตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะเป็นห่วงตัวเองด้วยเหมือนกันแต่นอกเหนือจากสิ่งที่พูดมาเนี่ยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ ที่ คงรักและดำรงแล้วก็คิดว่าประเทศไทยยังต้องอยู่ทั้งสามสิ่งนี้นะคะที่เคารพในพระมหาตำรวจเคารพความเป็นชาติ เคารพศาสศาสนานะคะไม่ว่าศาสนาอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเขาถ้าเขาเอ่อ ทำตาม ทำตามหลักศาสนาของเขาเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะคะก็ไม่ทำลายกันแล้วก็ ค่ะค่ะแล้วก็แล้วก็พระ ค่ะยังไงพี่ก็ยังคงเชื่ออยู่ในในในเรื่องราวตรงนี้นะคะ
เมื่อกี้ท่านนายกได้พูดอะไรด้วยไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ยิ้มอย่างเดียว
เราเองก็มาหาคุณปองเราก็ไม่ได้เราก็มีบังเอิญเป็นเป็นช่วงจังหวะโชคดีที่วันนี้มีการประชุมกันด้วยที่ก็รู้สึกว่าดีที่ได้พบค่ะก็ได้ถือโอกาสให้กำลังใจค่ะขอโทษนะคะวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะสื่อทุกท่านขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
แต่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู จริงๆครับนะ เอ็ม โอ ยู ก็คือบันทึกความเข้าใจนะฮะร่วมกันต้องแก้ต้องไขต้องตกลงกันอยู่ผมก็ถามว่าอ่ะนะสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยถ้ายึดมั่นตาม ตัวหนังสือนี้ถ้ายึดมั่นนะก็แปลว่าเออก็ค่อนข้างสบายใจนะ ว่า จะทำอะไรซึ่งละเมิดสถาบันมิได้เลย ถูกไหมครอบคลุมมาก แต่ถ้าคนที่สนับสนุนเขามา อีแบมอีตาวันอีพันภาพไอ้กวิน อานนท์นำพังไอ้ไม้ละยำอย่างเงี้ยผมถาม มึงเห็นอย่างเงี้ยแล้วมึงรู้สึกยังไงผมถามจริง เนี่ยกีดติ่งที่เป็น ไอ โอ ไอ อวยเนี่ยผมถามเนี่ยเห็นแบบนี้ควันออกหูมาหรือเฮ้ย ยอมยอมไปก่อนเนี่ยอะไรก็ได้ขอให้ตั้งรัฐบาลได้เหมือนตอหลดตอแหลไปก่อนนะฮะกราบครึ่งหนึ่งยกค่อยๆทำสองสามสี่ห้าสรุปง่ายๆคือเฮ้ย อะไรก็ได้ที่สวมันจะยกมือให้อ่ะแล้วพรรคร่วมรัฐบาลมันจะมาร่วมอ่ะ เอาออกไปก่อนเป็นรัฐบาลก่อนเดี๋ยวรอจังหวะ ค่อยจัดมันใหม่เออนี่ นี่นายอานนท์นำพานายอานนท์นำพาไปหาคุกว่าอย่างนี้ ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม
ปรากฏว่าไอทีวีเขาแสดงออกมาแล้วว่ามีผลประกอบการของปีหกห้ามีผลประกอบการมีรายได้ตั้งเกือบยี่สิบล้านและกำไรตั้งแปดล้านกว่าแล้วก็มีชื่อเขาเป็นชื่อเขาเลยตั้งแต่ปีห้าสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางรอดจะเป็นแบบเดียวกับธนาธรเลย แล้วคุณยังไปเซ็นรับรองให้สสพรรคก้าวไกลเนี่ยไปลงสมัครได้ได้เป็นตั้งร้อยห้าสิบสองคนพวกนี้เป็นโมฆะหมดแล้วถ้ามีการจัดการเลือกตั้งใหม่นะค่าใช้จ่ายสมมติจ่ายไปพันล้านคุณต้องจ่ายนะพิธาไม่มีทางไม่จริงเลยจริงๆที่เขาอยากจะทำแล้วจากที่เราเนี่ยมาดูนโยบายของเขาที่ว่าเขาเพิ่งแถลงข่าวหลังจากที่ชนะการเลือกตั้งที่ร้อยวันจะทำอะไรเราก็เห็นนโยบายอ๋อนี่มันเป็นนโยบายที่พวกเด็กนักเรียนเยาวชนที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเลยว่าประชาธิปไตยออกมาเคลื่อนไหวเป็นนโยบายของเด็กที่เรียกร้องให้ตัดผมไม่ตัดผมเรียกเออเป็นครูที่ว่าจะไม่เข้าเวรอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอุ้ยมันไร้สาระเปล่ามันหลักของชาติอ่ะ มันอันตรายมากลัทธิคลั่งเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมันเป็นภัยต่อความมั่นคงคุณเป็นรัฐบาลคุณเป็นพรรคการเมืองคุณต้องผิดกฎกติกาด้วยนะกกตยุบพรรคได้ด้วยมีคนไปร้องแล้วก็บอกเป็นภัยต่อความมั่นคง นะในเมื่อจะมาอยู่ตรงนี้อะไรที่มันเป็นภัยต่อความมั่นคงอย่าไปยุ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเขายอมเหรอทหารเขามีอาวุธเขาก็ปล่อยให้ซ่าประเดี๋ยวถ้าเข้าทางเขาเมื่อไหร่เขาก็เอาปืนมาจี้เข้าค่ายอย่างเงี้ยจะหาย
บันทึก เพื่อความ understanding บันทึกความเข้าใจใช่ไหม เอ็ม โอ ยู เนี่ยอ่านะหลายคนถามคืออะไรบันทึกความเข้าใจร่วมกันนะย่อย่อนะจะไม่มีการแตะต้องสถาบันอ่าเห็นไหมเพราะว่าเครื่องบินมันต้องขึ้นไงถ้าแตะต้องสถาบันเนี่ยอาจจะมีสวไม่ยกมือให้ หรือพรรคที่ร่วมรัฐบาลอาจจะเป็นข้ออ้างมันไม่ได้รักชาติหรอกมันก็จะอ้างว่าเฮ้ยเองเนี่ยมายุ่งกับสถาบันฉันถอนตัวดิฉันตั้งรัฐบาลฉันเองตอนนี้รักสถาบันกันหมดแม้แต่ไอ้ส้มติ่งสุดท้ายดูสิ ช่องล่างสุดอ้าวกูจะขึ้นเครื่องแล้วนะอีแบมอีตาวัน ไออานนท์นำพาเข้าคุกถูกไหมไอ้ไม้ละยำอย่างเงี้ยข้อมูลนะครับเป็นพรรคแฮว พรรคสมหวังนะพรรคแห้วไหนมึงบอกจะยกเลิกหนึ่งสองมึงแดกส้มไปตอนนี้ตอนนี้ก็กินต้มส้ม นะกินต้มส้มกินส้มเน่า กินส้มฉุนรู้จักไหมตอนนี้มีหลายเมนูมากเลยหิวก็จะต้มส้มกันแล้วก็ส้มฉุนส้มเน่าสุดท้ายกลายเป็นแห้วก็บอกแล้วกันมึงเป็นหญ้าแห้วหมู พิธาเผยค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทไม่สามารถทำได้ทันทีนี่มึงยังไม่ได้เป็นนายกเลยนะ ก็นี่ไงมันถึงได้มาประเภทพ่อตายครึ่งหนึ่งไม่ไม่ตายครึ่งหนึ่งมาทันครึ่งหนึ่งไม่ทันครึ่งหนึ่งฮอกวอตส์ครึ่งหนึ่งไปฮอกวอตส์ครึ่งหนึ่งเตะเมียครึ่งหนึ่งไปเตะเมียครึ่งหนึ่งบ่อยอ่ะพี่เบิร์ดทำไงอ่ะอ๋อพี่เบิร์ดบอกให้เปิด YouTube เปิดแล้วก็ไม่เจอมันลบหมดนะอ่ะแต่อย่างว่านะนอกจากฆราวาสแล้วผู้ครองผ้ากาสาวพัสเออนะมาดูหน่อยเพราะเนี่ยเดี๋ยวนี้ปกติถวายพระสองเนี่ยนะพระไม่ยอมท่านดูไว้นะจิบน้ำลาเวนเดอร์แห้งไปแล้วก็ดูข่าวช่องอื่นบ้างนะนอกจากช่องกีดติ่งเนี่ยอ่ะนี่เจ๊จุกคำสามบอกว่าเอาจริงๆเลยนะ ติ่งไม่เคยเห็นภาพนี้เลยเหรอคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ต้องบอกไงมีที่ไหนพวกสลิมมึงมโนมันไม่มีหรอกขายชาติไม่มีหรอกอเมริกาจะมายึดครองประเทศไม่มีล้มสถาบันไม่มีมีแต่คนรักชาติทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหมใน เอ็ม โอ ยู ก็เห็นแล้วชัดเจนเจ๊จุกเลยบอกเอ็งไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้จากข่าวจากสื่อเลยเหรอแล้วมันถึงได้บอกไงมันลบกันอยู่มันลบลบลบไม่มีหรอกน้องไม่อาบน้ำไม่กินข้าวไม่ยอมทำอะไรเลยไม่ยอมรับทุกกฎระเบียบอันนี้อันนี้เข้าใจเข้าใจเห็นเพราะเห็นพฤติกรรมมาก่อนพฤติกรรมต่อต้านสังคมทุกรูปแบบอ่ะอ้างแต่ว่าตัวเองมีสิทธิตามระบบก็เรื่องมึงไม่อาบน้ำมึงกินข้าวไม่ล้างจิ๋มก็จิ๋มของมึงนะเข้ามาถึงเป็นโควิด นี่ก็ตรวจทันด้วยนะ ตรวจทันด้วยไหม นะตรวจตรวจกรรมโรคด้วยนะเออเข้ามาถึงเป็นโควิดต้องกักตัวสิบวันก็ไปร้องกันว่าหาว่ากีดกันอย่าลืมที่ไม่ใช่คุกนะเขาให้ไปนอนไม่นอนก็ไม่นอนพอออกมานั่งหน้าห้องเอาเก้าอี้มาวางต่อๆแล้วก็นอนแต่ก็ไปโอดโอยบอกว่าเนี่ยถูกกลั่นแกล้งไม่ให้นอนในห้องให้มานอนเก้าอี้ บอกอะไรเนี่ยเยอะมาก ที่เยอะน่าจะเป็นดอก อยากเรียนสื่อมาวันจันทร์นี้ค่ะเขาก็มี Open House บ้านปราณีเราจะจัดให้เด็กจากตลาดนัดมาดูความน่ารักของเด็กคนอื่นกันบ้างนะคะมาดูว่าเขาเป็นผื่นกันไหมอยากจะดูห้องนอนห้องน้ำเรียนเชิญนะคะเออเราจัดไปเยี่ยมชมกันนะไปทำกิจกรรมให้น้องๆบ้างที่บ้านปราณีในฐานะกรรมการสงเคราะห์นะคะเป็นเครือข่ายที่ทำงานร่วมกับบ้านปราณีกรมพินิจมาแปดปีแล้วค่ะ ถ้าร่วมรุ่นคุณแม่คือยี่สิบแปดปีค่ะเนี่ยแชร์ให้ลูกรู้
คอมเมนต์บอกว่าให้เอาหมอเนี่ยไปตรวจกับสถานที่จริง เดี๋ยวก่อน หมอในฐานะความเป็นแพทย์และโดยเฉพาะเป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนังพอเห็นรูปโซเชียลของน้องหยกเนี่ยเป็นผื่นแบบนี้ด้วยความเป็นหมอมาเห็นปุ๊บก็รู้ทันทีว่าน้องหยกเป็นสิวสเตียรอยด์แต่เรื่องสถานพินิจหรือว่าบ้านปราณีเนี่ยเขาจะเป็นยังไงจะน้ำไม่สะอาดจริงไหมจะถูกสุขลักษณะหรือเปล่าอันนี้หมอไม่รู้แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่หมอที่ต้องไปตรวจสถานสถานที่แห่งนั้นแต่ในฐานะความเป็นแพทย์และความเป็นหมอเมื่อเห็นภาพผื่นของน้องหยกก็อยากจะแจ้งให้ทางโซเชียลทราบว่าผื่นที่เป็นเนี่ยเขาเรียกสิวสเตียรอยด์มันมีแค่นั้นเองแล้วหมอ
ของก็ไม่มีโรงเรียนแจ้งว่าตามระเบียบตามกฎไม่สามารถรับมอบตัวหยกได้เพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องมีผู้ปกครองตามกฎหมายมามอบตัว เสนอให้สสที่มาด้วยเป็นคนรับรองหยกแต่สสคนดังกล่าวปฏิเสธไอ้ไม่ไปแจ้งความนะนี่นึกภาพสิพวกนี้มันครองประเทศแล้วเป็นยังไงอะ ตอนที่เข้าไปในโรงเรียนมีการบังคับให้นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มมายืนถือป้ายก็มีนักเรียนที่ ยอมเนี่ยเข้าร่วม เจ็ดถึงแปด คนในจำนวนนี้เด็กม สอง หนึ่งคนแสดงท่าอึดอัดไม่อยากเข้าร่วมแต่ถูกบังคับให้ยืนถือป้ายจนกระทั่งเด็กคนนี้ร้องไห้ออกมาดังที่เห็นเป็นข่าวหลอกค่ะคุณหลอกดาวทำโดนฟันแล้วค่ะนะแล้วก็ไปแล้วจ้าไม่ได้ใส่น้ำล้างตูดอ่ะนะมันฟันเสร็จก็ไปไม่ไปโพลธนาอีกมึงหลวมนมเล็กสารพัดนะเป็นไงอะอายไม่กล้าเงียบนะเมื่อเศรษฐกิจก้าวลงลงนรกแจกเงินคนชราคนพิการ สามพัน บาทไม่ได้ต้องทยอยเพิ่มใช้เวลาถึงสี่ปีโน้นอีเจ็ดเซน ยินดีกับแห้วเลยนะสำหรับกูกูก็คือเริ่มเข้าใจโลกไงอ้าวไม่พูดแบบนี้ล่ะคะถ้าไม่มาบ่นนะบ่นปั๊บมันจะมีทัวร์มาลง นี่การ์ตูนถึงไม่มาเลยไงเนี่ยคนชราสามพันเนี่ยดูหน้ายี่สิบ ได้ส้มเน่าหรือแห้วก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นส้มเน่านะได้ปีเจ็ดศูนย์นะจ๊ะเจ็ดส้มเน่าจ้ะทำใจทำใจทำใจเออทำเสื้อสิตอนนี้ทำใจทำใจทำใจเนี่ยมึงหลอกกูหลอกยายกูเนี่ยแล้วทีนี้มีคนเรื่องมาเนี่ยฉันชอบนโยบายนี้แต่ฉันไม่ได้เห็นด้วยกับหนึ่งแห้งเนี่ยอ่ะมาฟังให้ดีกว่า มาฟังเสียงน้องสาว
แล้วเขาบอกว่าเขาจะแบบคือเขาจะไม่ทำต่อของลุงตู่อะประมาณนั้นน่ะเขาเขาจะแบบไม่ทำต่อของรัฐบาลเก่าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกฉันจะเคยได้ยินเขาหาเสียงไว้นะเฮ้ยแล้วเงินที่เคยให้อะเงินบัตรประชารัฐอะไรเงี้ยยกเลิกไปทำไงอะเงินใหม่ก็ไม่ได้เงินเก่าก็ไม่ได้เฮ้ยแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาให้เราอะโอ้ยตายแล้ว
สุดท้ายเริ่มต้นเป็นส้มเออเริ่มต้นเป็นส้มสุดท้ายกลายเป็นแห้วถ้าวิวัฒนาการออกมางี้ดาวินชีมึนเลโอนาร์โดนี่เป็นผักแห้วแห้วเน่าแห้วดำอ่าคนจะถามอีกว่าตกลงสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยผสมพันธุ์ให้ค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทไม่ได้เขาคิดว่าคนเลือกพรรคเขาเป็นควายเหรอ ตอบไม่ได้อ่ะถามคนดูสิท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมแต่ติ่งส้มติ่งแห้วที่เขามาเนี่ยช่วยตอบหน่อยสิหาเสียงว่าให้สี่ร้อยห้าสิบรวมกับพรรคที่หาเสียงว่าให้หกร้อยรวมกันเสร็จ ได้คะแนนเกินครึ่งแล้วแต่บอกว่าเป็นรัฐบาลผสมพันธุ์ให้ค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทปุ๊บอีแบมอดข้าวทิพย์เรื่องอีเด็กหยวกเพราะอีเด็กหยวกเนี่ยมันก็เอาจริงของมันนะมันก็แฮชแท็กยกเลิกหนึ่งสอง ทัวร์ลงนะเพราะตอนนี้ถ้าเห็นยกเลิกหนึ่งสองอะไรมันแสลงใจแสลงใจมากมีได้มันแสลงใจเพราะว่าไม่มีมันไม่มีนะไอ้พวกล้มเจ้าชังชาติเนี่ยไม่มี บังอาจมาเขียนยังไงมาดูนะซูมเข้าไปในเพจข้างล่างนะผมเอาให้ดูอาจจะตัวเล็กหน่อย ไม่ได้นะ พอเขียนว่ามีแฮชแท็กมาด้านซ้ายยกเลิกหนึ่งสองโอ้ยมาแล้วแก้ไขนะจ๊ะไม่ใช่ยกเลิกเดี๋ยวมีพวกสลิ่มจะก่อปัญหาอีกนะคุณเล็กมากดูเนี่ยรบกวนช่วยเปลี่ยนคำว่ายกเลิกเป็นแก้ไขตอนนี้จะเข้าใจโลกขึ้นมาทันทีอะนะถ้าเป็นข่าวเท็จสมัยก่อนโว้ยสรรหาข่าวเท็จไม่เคยอ่านนะไม่เคยหาข้อมูลเขาว่ายังไงก็ว่าตามนั้นเชื่อผมตอนนี้ไม่ได้แล้วมีเหตุผลไม่ได้นะมันยกเลิกไม่ได้นะมันต้องแก้ไขไม่ได้ยกเลิกนะช่วยกันปรับความเข้าใจให้ถูกต้องหน่อยเป็นสื่อเนี่ยก็ต้องเป็นสื่อที่ดีนะไปแก้ไขโพสต์นะเขาแค่แก้หนึ่งสองไม่ได้ยกเลิกนะแก้ไขครับแก้ไขครับไม่ใช่ยกเลิกแก้ไขโว้ยแก้ไขแก้ไขไม่ได้ยกเลิกแก้ไขแก้ไขแก้ไข นี่ถึงความทำ เอ็ม โอ ยู ที่เห็นเปลี่ยนแล้วไม่ยกเลิกแล้วแก้ไขแก้ไขเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยจะเจอติ่งแห้วเกลี้ยวกราดใส่นะคะ ใครอยากทัวร์ลงเขียนยกเลิกหนึ่งสองสิมันจะบอกว่าเป็นแห้วเทียมส้มเน่าเทียมหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหาอะไรของเขาไงนะ มีจุดยืนแบบนี้ ปากท้องดีแล้วทำลืมความลำบากทุกข์ยากของราษฎรหนึ่งสองฉันก็ไม่เลือกเธอเล่นการเมืองจนลืมพวกเราที่ต่อสู้เพื่อเธอไม่ได้ใช้อดีตซ้ำรอยไม่ได้อเมริกาหรือฝรั่งเศสเพราะสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงคือสัญลักษณ์ของการทำลายกำแพงเบอร์ลินและการสิ้นสุดสงครามเย็นเลยเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเลยคดีแอร์อินคดีแอร์ไม่เย็นมาจากไหนนี่ถ้ารู้อย่างนี้ไม่เลือกหรอกหนึ่งสองไอ้พวกนี้ฉันไม่เลือกมานะพวกนี้มาเถียงเนี่ยเจ๊จุกคลองสามบอกว่าเคยได้ยินเรื่องแอร์ไม่เย็นไหมได้ยินครับผมไม่เล่าซ้ำและไอ้แอร์ไม่เย็นเนี่ยนะไป search หาเรื่องแอร์ไม่เย็นมันจะคู่กับแดกเงินกฐินแดกเงินวิ่ง แล้วจะรู้ว่าคือใครเล่าเป็นฉากๆใหญ่จะได้เป็นความรู้นะฮะอาจารย์ หนึ่งก็คือผ่านเรื่องหุ้นไหมสองได้โหวตเป็นนายกไหมถ้าได้โหวตให้เรียกไอ้ทิม อาจารย์นี่บอกว่าไม่ต้องเรียกท่านสสไอเรียก อี ไอ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำเพราะมันเรียกร้องไงเจอหน้าไม่ต้องยกมือไหว้ ตบกระโหลกแล้วก็ทักทายว่าเฮ้ยไอ้ทิม อี ไอ มึงต้องไม่มีหนึ่งหนึ่งสองมึงอย่าลืมอย่าลืมนิรโทษกรรมผู้ต้องหาที่จับช่วงดูหมิ่นในหลวงพี่นะ อ๋อเผื่อลืมหรือไม่รู้ ตอนอีดอกปูเอ้ยท่านนายกยิ่งลักษณ์ยิ่งเกลียดพยายามจะเขียนกฎหมายนิรโทษกรรมความฉิบหายก็มาเยือนในฉับพลันทันใดแถมอีกเรื่องกบในกะลาคงไม่เคยรู้ว่าอเมริกาเมืองแห่งความเสมอภาคสุดติ่งเขาเรียกประธานาธิบดีของเขาว่า Mister President หรือที่แปลว่าท่านประธานาธิบดีนี่คือเพจเรียกมึงเรียกมีไอนะหรือจะเรียกอะไรท่านผู้ชมเรียกอะไรดีเออกรณีนี้ในขณะฝรั่งเศสจำได้ฮะมีคนมีเด็กมาตะโกนเรียกในมาครงอะมาครงมาครงอย่างเงี้ยนะฮะมาครงเดินไปนะแล้วก็บอกว่า you ต้องเรียกฉันว่าดีๆได้เงินเดือนดีๆเลี้ยงตัวเองดีๆเลี้ยงครอบครัวดีๆแล้วค่อยมาเปลี่ยนประเทศครับนั่นคือในมาครงนะเอา
ศาลากลางและการทำลายข้าวของสถานที่ราชการ ไม่ผิดเพราะไม่ได้มีใครตาย เป็นอารยะที่แสดงออกได้ สมมตินะคะ สมมติว่าถ้าบ้านคุณเนี่ยมีกลุ่มคนเข้าไปรื้อทำลายข้าวของไปเผาบ้านคุณแต่ภายในบ้านคุณไม่มีใครเป็นอะไร แล้วกลุ่มคนเหล่านั้นก็บอกว่าเป็นอารยะที่เขาแค่ต้องการแสดงออก แล้วคุณจะไม่ดำเนินคดีเขาตามกฎหมายจริงๆเหรอคะเป็นทางสร้างสรรค์ และคราวนี้ คุณอยากปฏิรูปอะไรก็ได้แล้วล่ะค่ะ แต่ต้องเริ่มจากปฏิรูปตัวเองก่อนนะทัศนคติตัวเองก่อน
ผมเลือกก้าวไกลนะ แต่ผมก็เชื่อว่าไม่ควรยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองอย่างที่คุณว่า อันไหนดีผมก็ว่าดี อันไหนไม่ดีก็คือไม่ดี ขออนุญาตมองบนค่ะ คุณสับสนหรือว่าย้อนแย้งอะไรตัวคุณเองหรือเปล่าคะ ก้าวไกลเนี่ยเขาเจตนาและเขาสื่อชัดเจนว่าเขาจะยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองเขาจะลดโทษคนที่ทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาจะเอาออกจากหมวดความมั่นคงเขาจะให้สถาบันเป็นคู่กรณีกับประชาชนเอง แต่คุณกลับบอกว่าเลือกก้าวไกลแต่ไม่เห็นด้วยกับการแตะหนึ่งหนึ่งสอง แบบนี้เขาเรียกมือถือสากปากถือศีลหรือเปล่าคะคุณ
คือคุณจะ แน่นอนหลายท่านก็มีสิทธิ์ที่แสดงความเห็นไปยังสวและสสว่า